ปัญหาที่เจอกันใน iPhone iPad MacBook เนี่ย มันเป็นที่ตัวเครื่องหรือว่ามันเป็นที่คนครับ
โอ้โหเหน่งสัตว์เอามีดไปเสียบกูดีกว่ากูตอบไปตอบไปข้อไหนกูก็โดน
พี่จริงหรือไม่ iPhone iPad MacBook เนี่ย ถ้าเก็บนานๆแล้วแบตเตอรี่จะเสื่อม
จริงดิเพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันต้องถูกการชาร์จตลอด ถ้าเก็บเนี่ยเขาบอกให้ชาร์จ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่เราจะเก็บไม่ต้องเต็มเกินไปไม่ต้องหมดเกินไปแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยคนเก็บเนี่ยเก็บลืมครับไม่มีหรอกว่าเฮ้ยหนึ่งเดือนมาชาร์จหนึ่ง week มาชาร์จตั้งเวลาไว้น้อยมากที่คนจะทำได้เพราะฉะนั้นน่ะถ้าประจุไม่ถูกการชาร์จเนี่ยมันเสียเร็วมากยิ่งถ้าคนเคยเปลี่ยนแบตนะแบตเตอรี่ที่เปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งเนี่ยยิ่งเสียเร็วกว่าของเดิมอันนี้ชัวร์อยู่แล้วแล้วมึงเป็นอะไรอยู่ดีมาถามกูเนี่ย
พี่ แล้ว iPad Gen เจ็ด Gen แปด Gen เก้า เนี่ย ปัญหาเยอะ เครื่องไม่ดี พัฒนาน้อย อันนี้เรื่องจริงไหมพี่
คือก่อนที่จะตอบอ่ะกูถามมึงละว่ามึงอ่ะเป็นอะไรอยู่ดีมาถามกูนี่คือข้อแรก แต่ถ้าให้กูตอบนะหนึ่ง ตรงๆเลยนะ Apple เนี่ยผลิต iPad Generation มาเพื่อนะผมเป็นคอสที่คนไม่ต้องมีเงินเยอะมากในการซื้อหรือว่าเพื่อการศึกษาแต่แม่ง นะครับทำมาได้ไม่ดีพอเพราะว่า ซี พี ยู เนี่ยมัน crack ได้ง่ายมากเวลาชาร์จไปเล่นไปนะครับหรือว่าตกกระแทกพวกนี้ ซี พี ยู ดีไซน์มาอยู่ตรงกลางเหมือน iPad ทุกรุ่นแหละแต่ว่าตัวนี้มัน crack ได้ง่ายกว่าเพราะฉะนั้นอ่ะผมคิดว่านะรอบนี้ Apple เนี่ยทำได้ไม่ดีใน iPad Gen หก Gen เจ็ด Gen แปด และ Gen เก้า อาการของมันก็มีหลากหลายไม่ว่าจะเป็นทัชไม่ได้เปิดไม่ติด หรือไม่ก็นะผมนะเครื่อง Apple ติดดับ โหมีหลากหลายอาการมากชาร์จไม่เข้าก็เกี่ยวเพราะฉะนั้นใครใช้รุ่นนี้ระวังการกระแทกแล้วอย่าชาร์จไปเล่นไปนะหนูๆ
ถามสุดท้ายนะครับ สิบห้า Pro สิบห้า Pro Max เนี่ย เครื่องมันร้อน ให้เลือกระหว่าง สิบห้า Pro กับ สิบห้า Pro Max ข้ามไป สิบหก Pro สิบหก Pro Max เลย อันเนี้ยดีกว่า จริงไหมพี่
อืมตอบก่อนนะว่าไม่จริงแต่ไม่ทั้งหมดมันเป็นอย่างนี้แต่ก่อนที่จะตอบเหตุผลนะคือกูจะไม่ถามมึงแล้วเน่งว่ามึงถามกูทำไมเพราะว่ากูถามมึงไปมึงเอาแต่ถามอย่างเดียวเลยไม่ตอบกูมานะสิบห้า Pro สิบห้า Pro Max เนี่ยกับสิบหก Pro สิบหก Max เนี่ยส่วนต่างกันเป็นหมื่นนะ แต่ว่าอย่างนี้ข้อเสียของสิบห้า Pro สิบห้า Pro Max เนี่ยตอนนี้นะเริ่มเจอแล้วครับจอเขียวนะโดนความชื้นมาแต่ว่าจอเนี่ยนะอ่อนไหวมากกว่า ถ้าเราเลื่อนไปสิบหก Pro สิบหก Max เลยเนี่ยอันเนี้ยก็ได้ถ้ามีเงินแต่ว่าถ้าถามว่าเครื่องร้อนเหตุผลนี้จริงๆอ่ะแม่งร้อนทุกเครื่อง ไปกลางแดดที่แม่งร้อนจัดเลยนะถ่ายวิดีโอเนี่ยโอ้โหมือจับไปได้เลยแล้วสะดุดสะดุดครับสิบหก Pro Max ก็เป็นเพราะฉะนั้นทุกรุ่นครับไม่ว่าจะเป็นเครื่อง iPhone ตัวไหนนะไม่รวมถึง Android เพราะว่ายังไม่รู้จริงว่าเฮ้ยกลางแดดมันเป็นยังไงเพราะฉะนั้นอันนี้ตอบว่าไม่จริงครับแม่งร้อนทุกรุ่นโอเคไหม
สรุปให้หน่อยพี่ ปัญหาที่เจอกันใน iPhone iPad MacBook เนี่ย มันเป็นที่ตัวเครื่องหรือว่ามันเป็นที่คนครับ
โอ้โหเหน่งสัตว์เอามีดไปเสียบกูดีกว่ากูตอบไปตอบไปข้อไหนกูก็โดนอันนี้นะแต่ว่าจะบอกว่าอย่างนี้เนี่ยที่โดนเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าบอกว่าเครื่องอ่ะมันดีคนไม่ดีที่ใช้งานกูก็จะโดนถ้าบอกว่านะครับคนดีเครื่องไม่ดีนะก็จะบอกว่าแบรนด์ Apple เนี่ยทำมาไม่ดีเลยกูจะตอบแบบตรงไปตรงมานะด้วยเหตุผลจริงๆที่ผมคิดเลยนะก็คือนะทั้งสองอย่างเพราะว่าอะไรเครื่องแต่ละเครื่องเนี่ย Apple เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเมื่อออกเทคโนโลยีใหม่อย่างเช่น สิบสาม Pro Max เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ จอก็ไม่ค่อยดีใช่ไหม iPad นะครับออกมาใหม่ไอ iPad Pro Type C พอร์ต Type C ไม่ก็ห่วยจัดๆเลยใช้งานก็เครื่องก็ชอบดับ MacBook ปี สองพันสิบห้า บางจัดเลยก็ร้อนจน ซี พี ยู พังอีก เอ่อคีย์บอร์ดนะเป็นแบบรุ่นใหม่ Butterfly คีย์บอร์ดแม่งก็เสียอีก Apple ต้องออกมายอมรับว่าเปลี่ยนฟรีเคลมฟรี เพราะฉะนั้นเครื่องที่ดีก็มีนะอาการประจำตัวไม่มีนะก็มีแต่ลูกค้าใช้ปุ๊บเนี่ยเจอปัญหาอย่างเช่นว่านะใช้ไปแล้วชาร์จไปอะแดปเตอร์ไม่ดี เครื่องเสียเครื่องร้อนเครื่องดับใช่ไหม iPad ออกมาไม่ดี แต่ว่าคนก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่ดี แต่ก็ชาร์จไปเล่นไปทำตกกระแทกทำโดนความชื้นนะ MacBook น้ำหกใส่คีย์บอร์ดก็เสีย เพราะฉะนั้นอ่ะมันทั้งสองอย่าง เพราะฉะนั้นผมทำความรู้ออกไปเยอะแยะมากมายเลยตามช่องเนี่ยอยากให้ทุกคนได้ดูแล้วก็นะจะได้ใช้เครื่องนานๆ ก็ยังไงติดคำถามไหนก็แล้วแต่นะผมฝากคอมเมนต์หน่อยเผื่อผมจะได้ฉลาดขึ้น ชอบไหมชอบกดใจกดตามไป